สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภสุคนครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิ่งเลขจากสูตรนะครับ น่าสิเป็นคลิปสุดท้ายเนาะของงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับเลขจากสูตร เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันเด้อพี่น้อง แจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับ ว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ จริงๆมันยังเหลือสูตร ที่เป็นสูตรใหม่อยู่เด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวงวดนี้ผมรอเบิ่งก่อนว่ามันสิมาบ่มานะครับ ถ้ามันเข้าจั่งใดเนาะเดี๋ยว งวดหน้า เดี๋ยวผมเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ มา เริ่มจากสูตรแรกก่อนครับ เป็นสูตรแชมป์ภาคใต้เนาะในคลิปนี้ก็สิเป็นสูตรรวมแชมป์แต่ละภาคนะครับ แชมป์ภาคใต้เนี่ยผมลงให้พี่น้องเบิ่ง11 งวดนะครับ เข้า6งวด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 54% นะครับ งวดที่ผ่านมา บ่เข้านะครับ จริงๆบ่เข้าทั้ง4สูตรเลยเด้อพี่น้องนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะ2 มกรานะครับ เข้า51เข้าล่าง 16 ธันวาเข้า21เข้าล่างนะครับ1 ธันวาเข้า1661เข้าล่าง แล้วก็16 พฤศจิกาเข้า1221เข้าบนนะครับ เข้า4งวดต่อกันเนาะ สำหรับแชมป์ภาคใต้นะครับ แล้วก็ มาหลุดงวดที่ผ่านมา มาเบิ่งของวันนี้ครับ ในงวดนี้มี 01 นะครับ 04 05 09 นะครับ 21 24 25 29 61 64 65 69 นะครับ มีเลขทั้งหมด12 ชุดเนาะ12 ชุด เลข12 ชุด เข่าเกินเครื่องก็ ถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้องนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับท่านใดที่ตามสูตรนี้อยู่นะครับ มาเบิ่งสูตรต่อมาครับ เป็นแชมป์ภาคอีสานนะครับ แชมป์ภาคอีสานกสิ เลขหลายก็โมแน่เนาะ ผมลงให้พี่น้องเบิ่ง10 งวดนะครับ เข้า5งวด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับ 50% นะครับ ของแชมป์ภาคอีสานนี่สิมีเลขอยู่16 ชุดนะครับ งวดวันที่2 มกราเนาะเข้า09เข้าบนนะครับ 16ธันวาเข้า1221เข้าล่าง1ธันวาไม่เข้านะครับ16พฤศจิกานะครับมาบนล่าง1พฤศจิกาไม่เข้า16ตุลาไม่เข้า1ตุลาเข้า5665นะครับเข้าบน16กันยาเข้า62บนนะครับ นะ ประมาณนี้เนาะ 50% นะครับความแม่นยำในงวดนี้มี01นะครับ03 04 07 21 23 24 27 51 53 54 57 91 93 94 97นะครับอันนี้แชมป์ภาคอีสาน นะแคปหน้าจอไว้แล้วกันพี่น้อง สูตรต่อมาครับ แชมป์ภาคกลาง นะครับใน11งวดที่ผ่านมานะครับ11งวดที่ผ่านมาเข้า5งวดนะครับ เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำกันเลยอยู่ที่ 45.45% เนาะ ครับ หน่อยลงมานิดนึงนะครับหน่อยลงมานิดนึง มา ไปเบิ่งเนาะ งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับ แล้วก็2มกราเข้า1551เข้าล่างนะครับ16ธันวานะครับเข้า63บน1ธันวาเข้า43บนนะครับ ตอนหลุดก็หลุดคือกันหลุดยาวนะ ตอนเข้ากับเข้า3งวด4งวดต่อกันนะครับ มาเบิ่งของงวดนี้ครับ แชมป์ภาคกลาง10 12 17 18 30 32 37 38 50 52 57 58นะครับอันนี้แชมป์ภาคกลาง มาสุดท้ายครับแชมป์ภาคเหนือนะครับ อันนี้ในงวดที่ผ่านมาผมเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วเด้ กับว่าเขานะครับ สถิติโดยรวมก็คือผมลงให้พี่น้องเบิ่ง11 งวดนะครับ เข้าแค่2งวดนะครับ แต่ว่ากับเพิ่งเปลี่ยนสูตรใหม่ไปเนาะในงวดนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนสูตรใหม่ กับว่าเข้านะครับ มา เดี๋ยวลองตามกันต่อนะครับ อันนี้ก็ทุกสูตรนะครับ เดี๋ยวรอมันเดินจัก2งวดก่อนก็ได้พี่น้องเพราะถ้ามันเดินส่วนมากมันสิมักเดินต่อกันเนาะแต่อันนี้เฮากับตามเก็บข้อมูลไปซะก่อนนะครับ มี 41 นะครับ 42 43 47 81 82 83 87 91 92 93 97 ครับ ชนเลขดังหลายตัวอยู่เด้งวดนี้อาจสิเข้าก็ได้นะ สำหรับสูตรแชมป์ภาคเหนือนะครับ สำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาฝากพี่น้อง4สูตรนี่แหละนะครับ เดี๋ยว คลิปถัดไปเนาะถ้าบ่แม่นเลขที่หามาฝากนะครับ เดี๋ยวผมสิมาสรุป เลขจากสูตรทั้งเบิดนะครับ ว่าสิเหลือ เลขชุดใดนะครับ เป็นต้น เน้นๆเฮาเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าล่างนะครับ2 3ตรงๆเนาะ งวดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิเป็นเลขตัวใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุขคนนะพี่น้อง สวัสดีนะครับ